สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม รถไถนาเดินตามครับวันนี้เจ้า
แล้วก็นี่ไว้
เจ้าของนำรถมาส่งให้กับช่างเนตรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เกียร์ว่าง เกียร์ว่างสองเกียร์มันเกียร์ยังไงครับเนี่ย ว่างยังไง
อ่ามันว่าง
นี่ก็ว่างใช่ไหม
อันอัน
นี่ในอันไหนเกียร์ถอยหลังครับ
มันจะข้ามครับ
เกียร์
ไอ้นี่แหละ
ทำไมทำไมมันต้องว่างทั้งสองตัวนะ
ไอ้นี่แหละเขาลงดอกเขากันนะ อีเล่งบางนาที่แหละถ้าคนไม่เคยนะเดี๋ยวไปตกเกียร์ว่างไม่มีสองที่
อ่า
อืม
อ๋อคือผมคิดว่ามันน่าจะที่มันว่างเพราะว่าน่าจะคือไปไปถอยว่างหนึ่งแล้วก็ไปเดินหน้าอีกว่างหนึ่งหรือเปล่า
ผม ไงก็ไม่รู้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้นอกจาก
อันนี้เกียร์หนึ่งมาทางนี้เหรอ
เกียร์เกียร์หนึ่งนี่แหละ
นี่ไงเนี่ยเกียร์หนึ่งไง
เนี่ยเกียร์หนึ่งอะ
เกียร์หนึ่งอยู่เกียร์หนึ่งอยู่ตรงกลางเกียร์ว่างอยู่
เกียร์ว่างอยู่นี่ นี่
เกียร์นี่เกียร์สองนี่ก็เกียร์
นี่ นี่เกียร์สองเกียร์
เออเนี่ยเนี่
ว่าง
ว่าง
ยเนี่ยนี่ก็มาเกียร์ว่างเนี่ยเออนี่มัน
นี่เกียร์หนึ่งนี่ก็ว่างเออนั่นแหละ
อันนี้เกียร์ถอย
เป็นเกียร์ถอยไง
อ่า มันว่างสองเกียร์
แต่เป็นเครื่องของพวกนั้นมันจะมี ว่างเกียร์เดียว
ว่างเกียร์เดียวอย่างโคกกระทิงแดง
ไอ้เนี่ยที่ที่เขาไปลงเขากัน
มันหลงแบบนี้แบบนี้มันทำให้หลงได้
อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวามันมีทั้งว่าง
ต้อง ต้องคนประจำ
ถ้าคนไม่ ถ้าคนไม่เคยขับนะจะหลง
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับอะเพราะได้แต่เดินช้าๆไปแล้วก็ไปตั้งสูบ
อ๋อ
สูบน้ำ
นี่เคยแกะไหมครับเนี่ยไม่เคยแกะเลยใช่ไหม
ไม่เคยเก็บเลย
เดิมๆเลยผมโดนแล้วเดิมๆนะยี่ยี่สิบกว่าปีเหรอ
นั่นแหละ
โอ้โห แต่ยังสภาพยังดีนะยี่สิบกว่าปีนะ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ
อืมถ้าถ้ามาทำสีใหม่เนี่ยโอ้โห
นี่ผมจะนอกไปก็ทำเสร็จนี่ไปก็จะไป ทำเปลี่ยนน้ำมันสักครั้งหนึ่ง
ถ่ายมันเครื่อง ถ่ายมันเครื่อง ก็ไม่เคยถ่ายน้ำมันเหมือนกัน
น้ำมันก็ไม่เคย จะมีหรือไม่มีก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไม่ได้ดูด้วยไม่เคยได้ดู
ไหนๆก็แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยถอดถอดน็อตข้างล่างตัวหนึ่ง ถ่ายน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันกี่ลิตรเนี่ยสี่ห้าลิตรสี่ลิตร
สามลิตร
สามสี่ลิตรนะ
สามสี่ลิตร
อันนี้เราก็ไม่มีเนาะ ก็ไม่มี
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ใช้ไฮดรอลิกไอไอตัวที่จะยกตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงประมาณเนี้ยออกไปประมาณเนี้ยใช้ทั้งมือทั้งใช้ทั้งเท้าได้
ไม่รู้แล้วนะ คือคนนี้นะก็จะเพิ่มลูกอะไรลูกอะไรให้ผม เรียกผมไม่เอาแล้วนะต้องเอาแค่นี้แล้วรถให้ผม ทหารก็ซื้อลูกอะไร
ไม่ไม่ไม่มีเพิ่มแล้วครับ
นะ
ไม่มีเพิ่มแล้วแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่มีลดด้วย
อ่า แหม
ไม่มีเพิ่ม
เลย
ไม่มีเพิ่มแล้วก็อย่าขอลด
คิดแล้วคิด คิด ให้มันพอทำได้อะ
อืมไม่รู้
ให้อยู่กันได้
ก็เห็นว่าจะเอามีลูกลูกเตะนี่สองลูกลูกอะไร
อ่าคือ ลูกเตะนั่นก็คืออยู่ในอยู่ใน
อ่า
ไม่ได้แล้วครับผมทำไม่ได้เพราะทำอีกมันก็ไปอีกเงินน่ะ
ช่างหมด เออ เออ ถ้าเพิ่มลูกเตะมันก็เปลืองเงินเปลืองเงินเงินอีกถ้าไม่ต้องการอย่างนั้นนะแต่คือที่ที่ผมบอกนี่คือในโดยส่วนตัวผมชอบ
สายพานก็คิดเป็นนิ้วนะ
อืม
ถ้าไปให้ผม กดสายพานอีกก็โลเป็นนิ้วอีก
เพราะมันต้องเพิ่มสายพานอีกอะ
มันมันก็สายพานสายพานก็ต้องอยู่ตรงนี้หมดเลยเอ๊ะผมไม่ผมไม่เพิ่ม
ครับ อยู่อยู่อยู่ที่ช่างหมดแล้วครับ
อ่า
นี่คือสองหมื่นห้าเนี่ยของพี่นี่จบแล้วเนี่ยคือเอารถมา ไว้แบบในในสภาพเป็นนี้แหละขากลับก็คือเป็นรถเป็นรถรถไถละ
เอา อันนี้มัน อันนี้มันมันมันกดลงแบบนี้เนาะ
ใช่ครับนั่นแหละนั่นแหละตัวที่มันบังคับไง
นี่ เนี่ย เวลานี่นี่มันทำงานแล้วครับเนี่ยมันทำนิดเดียว
ฮะ
อืม
นี่แหละทำงาน
คือ
เวลาจะหยุดเราก็เหยียบนี่มันก็หยุดแล้ว
อ๋อ
ที่มันทำงาน
ก็เหมือนรถทำคัน เหมือนกับรถแหละ
เพราะว่าเพราะว่าสายพานมันจะไม่ไม่หักไง
ไอ้นี่หักแค่นี้ไม่ไม่เป็นไรเนี่ย
อย่างเนี้ย ฮะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
อันนี้ไม่หักเพราะมันอยู่มันอยู่ข้างข้างบนไงถ้าหากว่าเดะขึ้นมาแบบเนี้ยเนี้ยถ้าเอา
เออ เออ ไอ
ถ้าเอาไอ้ตัวนี้มาอยู่บนเหมือนเนี้ยเหมือนของผมอะ
เออถ้ากดหลังจะหัก
อ่า
ถ้า ถ้ากดแบบนี้เท่าไหร่ก็ไม่หักถ้ากดแบบนี้นะ ถ้ากดนี่ละหัก ถ้ากดเยอะนะ
อืมแค่นี้ก็พอ ไปอีกนิดนึงได้เลย กันเรากันเราเท่านั้นแหละ
เกียร์ว่าง เกียร์ว่างสองเกียร์มันเกียร์ยังไงครับเนี่ยว่างยังไง
อ่ามันว่าง
นี่ก็ว่างใช่ไหม
อันอัน
นี่ในอันไหนเกียร์ถอยหลังครับ
มันจะข้ามครับ
เกียร์
ไอ้นี่แหละ
ทำไมทำไมมันต้องว่างทั้งสองตัวนะ
ไอ้นี่แหละเขาลงดอกเขากันนะอีเล่งบางนาที่แหละถ้าคนไม่เคยนะเดี๋ยวไปตบเกียร์ว่างไม่มีสองที่
อ่า
อืม อันนี้
อ๋อคือผมคิดว่ามันน่าจะที่มันว่างเพราะว่าน่าจะคือไปไปถอยว่างหนึ่งแล้วก็ไปเดินหน้าอีกว่างหนึ่งหรือเปล่า
ผม ไงก็ไม่รู้ก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้นอกจาก
ไอ้นี่เกียร์หนึ่งมาทางนี้เหรอ
เกียร์เกียร์หนึ่งนี่แหละ
นี่ไงเนี่ยเกียร์หนึ่งไงฮะ
เนี่ยเกียร์หนึ่งอะ
เกียร์หนึ่งอยู่เกียร์หนึ่งอยู่ตรงกลางเกียร์ว่างอยู่
เกียร์ว่างอยู่นี่ นี่
เกียร์นี่เกียร์สอง
นี่ นี่เกียร์สอง
เออเนี่
นี่ก็เกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็มาเกียร์ว่างเนี่ยเออนี่มันเ
นี่เกียร์หนึ่งนี่ก็ว่างเออนั่นแหละ
อันนี้เกียร์ถอย
ป็นเกียร์ถอยไง
อ่า
แต่เป็นเครื่องของพวกนั้นมันจะมี
มันว่างสองเกียร์
ว่างเกียร์เดียว
ว่างเกียร์เดียวอย่างโคกกระทิงแดง
ไอเนี่ยที่ที่เขาไปลงเขากันนะ
มันหลง
นะ
แบบนี้แบบนี้มันทำให้หลงได้
อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวามันมีทั้งว่าง
ต้อง ต้องคนประจำ
ถ้าคนไม่ ถ้าคนไม่เคยขับนะจะหลง
วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับอะพอได้แต่เดินช้าๆไปแล้วก็ไปตั้งสูบ
อ๋อ
สูบน้ำ
นี่เคยแกะไหมครับเนี่ยไม่เคยแกะเลยใช่ไหม
ไม่เคยเก็บเลย
เดิมๆเลยผมดูแล้วเดิมๆนะยี่ยี่สิบกว่าปีเหรอ
นั่นแหละ
โอ้โห แต่ยังสภาพยังดีนะยี่สิบกว่าปีนะ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ
อืมถ้าถ้ามาทำสีใหม่เนี่ยโอ้โห
นี่ผมจะนอกไปก็ทำเสร็จนี่ไปก็จะไป เอาเปลี่ยนน้ำมันสักครั้งหนึ่ง
ถ่ายมันเครื่อง ถ่ายมันเครื่อง ก็ไม่เคยถ่ายน้ำมันเหมือนกัน
น้ำมันก็ไม่เคย จะมีหรือไม่มีก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไม่ได้ดูด้วยไม่เคยได้ดู
ไหนๆก็แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยถอดถอดน็อตข้างล่างตัวหนึ่ง ถ่ายน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันกี่ลิตรหนึ่งสี่ห้าลิตรสี่ลิตร
สามลิตร
สามสี่ลิตรนะ
สามสี่ลิตร
นี่เราก็ไม่มีเนาะ
นี่ฮะ ช่างเนี่ยบอกว่า รอเอาซ่าวไปด้วยครับไม่เอาไม่ต้องการซ่าวครับ บอกให้เจ้าของรถรอเอาซ่าวไปด้วยเลย กำลังถอดซ่าวอยู่ นี่ครับท่านผู้ชมครับมุยเลขบางนาคันนี้ครับโครงตัวนี้ พี่เจ้าของบอกว่ากี่ปีนะพี่
สี่สิบสองแล้ว
สี่สิบสองปีซื้อมาตั้งแต่ตอนพี่เป็นเป็นหนุ่มปลดทหารมาใหม่ๆหรือเปล่า <laughs> อายุยี่สิบสองตอนนี้หกสิบสี่แล้วครับเอาหกสิบสี่ลบยี่สิบสองก็เท่ากับสี่สิบสองปีครับรถคันนี้สี่สิบสองปีไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะซ่อมเลยนะครับเป็นเดิมๆโครงเดิมๆนะครับ สี่สิบสองปีไม่น่าเชื่อครับสภาพนี้ยังกิ๊กอยู่เลยนะฮะถ้าทำสีใหม่เนี่ยโอ้โหไปไปขายนี่น่าจะได้หมื่นกว่าบาทอยู่นะ <laughs> เนี่ยทั้งนี้อ่ะ
เขามีกับเบิกแล้วเนี่ย
ฮะเอาเอาไปลงทุนก่อนซื้อซื้อเหล็กซื้ออะไรก่อน <laughs> ทั้งไก่ไม่ได้ทั้งไก่ขอก่อนนะทั้งไก่ <laughs> ต้องลงทุนกัน
อะไรลงสักห้าพันไหวไหม ไม่ติดมาไม่เยอะ
ได้ไม่เป็นไรแล้วครับ ช่างเนตรบอกง่ายๆ <laughs> พอมีทุนพอมีทุนเก่าอยู่บ้าง ดูดข้าวดูดข้าวขายข้าวได้สิบกว่าเกียน
เมื่อวานก็เกี่ยวเอง
ไม่ เอาไปนะเออ เอายังไง
ลองโดนต้องขอ
เอาลงลง
กลับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาเศร้ากลับไปได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วยครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ